ครับสวัสดีครับ วันนี้ต้อมจะมาชวนทำไก่ต้มโค้กครับทำยังไงให้หนังไก่สวยนะครับแล้วก็เนื้อนุ่มอร่อยๆนะครับครับประการแรกนะครับก็ซื้อไก่มาแล้วครับสม ผมจะใช้สะโพกติดน่องนะครับผมแล้วก็ ปีก ไก่ทั้งทั้งปีกนะครับมามาทำนะครับเรียกเรียกว่าปีกเต็มไก่นะครับ ครับแล้วก็น่องติดสะโพกนะครับก็มาถึงก็ล้างด้วยเกลือนะครับล้างด้วยเกลือขยำให้ทั่วนะครับอันนี้จะใช้มือเดียวนะครับเพราะว่าอีกอีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่นะครับก็ไม่สะดวกนะครับก็จะ ล้างถึง สามสี่ น้ำนะครับให้ ให้น้ำใสนะครับถึงจะใช้ได้นะครับถึงจะสะอาดนะครับผม ครับล้างด้วยเกลือไปเรื่อยๆนะครับผม ขยี้ขยี้นะครับ ส่วนต่างๆนะครับของไก่นะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับก็เอามาใส่จานนะครับผมใส่ชามนะครับหมักด้วยซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวนะครับทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมก่อนที่จะทำนะครับหมักไว้อย่างนี้นะครับ ครับแล้วก็พริกไทยขาวเม็ดก็ เขาเรียกว่าบุบพอหยาบนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับบุบนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็รากผักชีกระเทียมนะครับเดี๋ยวจะทำอะไรเดี๋ยวคอยดูนะครับผมอันนี้เป็นส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ สูตรผมนี่ก็จะใช้น้ำตาล ปี๊บนะครับหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะครับพริกสวนพริกแดงผสมหน่อยนะครับ ครับมะนาวน้ำปลาทิพรสแล้วก็โค้กนี่ก็เป็นส่วนของการต้ม ไก่นะครับผม โอเคครับ เพื่อนๆก็พยายามดูไปเรื่อยๆนะครับผม ก็แนะนำทำทานนะครับหรือว่าจะลองทำขายก็ได้นะครับผม อันนี้ส่วนผสมน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มนะครับ ก็ถ่ายให้ดูหมดเลยนะครับจากนั้นก็ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำส้มสายชูไปหน่อยนะครับให้มันแห้งนะครับ ครับพอแห้งปุ๊บก็เอาไก่ลงไปนาบนะครับ นะครับปีก ปีกไก่นะครับผมเอาลงไปนาบนะครับ เพื่อให้เขาเรียกว่า หนังไก่มันมันตึงนะครับหนังไก่มันตึงก็สูตรเดียวกับ ที่เคยทำนะครับ นะครับ หน้าความร้อนนะครับก็จะไม่ติดกระทะนะครับเพราะว่าเราใส่ เอ่อเขาเรียกว่าน้ำส้มสายชูลงไปแล้วนะครับ ครับเขาเรียกว่านาบให้หนังไก่มันตึงสวยนะครับ ก็พยายามคีบกลับไปกลับมาด้วยนะครับอันนี้ก็ทิ้งไว้สักครู่นะครับไฟอ่อนนะครับไฟอ่อนนะครับไม่ต้องแรงนะครับ นี่ครับกลับแล้วนะครับ จะเห็นว่าหนังไก่ไม่หลุดไม่ร่อนนะครับ หนังไก่ก็ยังตึงจะตึงสวยนะครับ สูตรนี้ก็ทำได้หลาย เมนูนะครับสำหรับการทำให้หนังสวยนะครับ ครับ ไฟอ่อนนะครับผม อ่าอันนี้ปีกไก่นี่หนึ่งโลนะครับปีกไก่ใช้หนึ่งโลนะครับ ส่วน น่องติดสะโพกก็อีกหนึ่งโลนะครับรวมเป็นสองโลนะครับอันนี้เมื่อนาบเสร็จแล้วก็มาพักไว้ในจานนะครับ สำหรับปีกไก่นะครับเดี๋ยวก็จะเอาน่องติดสะโพกลง ต่อนะครับลงต่อเลยนะครับนี่ครับ นาบด้วยความร้อนหน่อยนะครับ ครับ ก็อย่างละหนึ่งโลครับรวมเป็นสองโลนะครับสำหรับเอ่อหม้อนี้นะครับ ก็ทำทานกันในครอบครัวนะครับ อร่อยอร่อยเลยนะครับผม ครับเอาลงมานาบให้หมดเลยนะครับ เรียกว่าช็อกหนังมันครับช็อกหนังให้มันเอ่อตึงนะครับอันนี้ก็เอาน้ำเอ่อที่หมักไก่ลงไปหน่อยนะครับ ใส่กระทะลงไปนะครับนี่แห้งแล้วนะครับน้ำ นะครับ จากนั้นก็มาเตรียมขั้นตอนต่อไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรากผักชีนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับเอามา โขลกให้ พอ ละเอียดนะครับไม่ถึงไม่ถึงกับละเอียดมากนะครับผม เรียกว่าพอหยาบนะครับ นี่ครับ เสียงแรงดีจังนะครับผม <laughs> ครับดูไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าจากนี้ก็เอามาใส่ในกระมังนะครับ เอาส่วนที่เราตัก เอ่อที่เราเรียกว่าอะไรโขลกเมื่อกี้นะครับเอาลงมาใส่ในกระมังไว้นะครับ อันนี้ก็ตั้งไฟอยู่นะครับตั้งไฟนะครับ ครับใส่ไปแล้วนะครับไก่ที่เรานาบมาก็ใส่ไปแล้วครับดูว่าหนังมันจะตึงสวยนะครับนี่ก็จากนี้ก็ใส่โค้กลงไปเลยนะครับ ใช้โค้กลิตรนะครับ ใส่โค้กลงไปให้ท่วมเลยนะครับท่วม เนื้อไก่นะครับ นี่ใช้โค้กลิตรสองขวดนะครับ จะเห็นว่ามีฟองเลยนะครับมีฟองนะครับ ครับใช้โค้กเอ่อมาตรฐานนะครับรสชาติ original นะครับ ครับ นี่ครับท่วมแล้วครับท่วมตัวไก่เลยครับใส่อีกหน่อยก็ยังดีนะครับใส่โค้กอีกหน่อยนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าเป็นฟองฝุดๆขึ้นมาเลยนะครับ โค้กก็ทำปฏิกิริยานะครับกับเนื้อไก่นะครับ จากนั้นก็มาโขลก ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับนี่ครับกระเทียมรากผักชีนะครับ โขลกเบาๆนะครับเดี๋ยวจะกระเด็นนะครับ ครับก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะครับ ครับโขลกเบาๆนะครับให้ ละเอียดนะครับ ใส่พริกสวนลงไปเลยนะครับพริกสวนแล้วก็พริกแดงผสมนิดนึงครับ ครับชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ แล้วแต่นะครับผมกะปริมาณเอานะครับจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ พริกไม่ต้องโขลกให้ละเอียดนะครับ ครับใส่มะนาวลงไปนะครับหอมมากเลยนะครับ ครับมะนาวแท้ๆนะครับไม่ไม่ไม่ใช้น้ำส้มสายชูนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาทิพรสนะครับ ครับ ต่อไปเราก็คอยชิมนะครับ ใช้ สากเขาเรียกว่าหมุนหมุนคนๆไปนะครับแล้วก็ทัพพีมา ครับใช้ทัพพีช่วยนะครับแล้วจากนั้นก็ชิมรสชาติเปรี้ยวจี๊ดเผ็ดด้วยนะครับแล้วก็ตักใส่ ถ้วยไว้นะครับรองรับ กับ ไก่ต้มโค้กนะครับที่กำลังตุ๋นอยู่นะครับ นี่ครับน่าทานมากเลยครับแซ่บมากครับจี๊ดจ๊าดเลยครับผมครับจากนั้นก็มาดูนะครับนี่ครับ ไก่ต้มโค้กเรานะครับ ก็ปิดฝาตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ ด้วยไฟปานกลางนะครับ นี่ครับก็ทำปฏิกิริยากันอยู่นะครับ นี่ครับใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ ครับตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ควันฉุยเลยครับ ก็ จะคล้ายๆกับการเขาเรียกว่าตุ๋นพะโล้นะครับต้มพะโล้ตุ๋นพะโล้ประมาณนั้นนะครับแต่ไม่ใส่เครื่องเทศนะครับอันนี้เป็นการใส่โค้กอย่างเดียวนะครับ รสชาติจะออกหวานนิดๆนะครับ รสชาติ น้ำโค้กก็จะซึม เข้าไปในเนื้อไก่นะครับ ทำให้เปื่อย นุ่มนะครับ สังเกตว่าหนังจะไม่หลุดไม่ลอกนะครับเพราะใช้การนาบด้วยความร้อนนะครับ นี่ก็เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับอีกอย่างนะครับที่บอกเพื่อนๆนะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับ ตักใส่จานแล้วครับเพราะว่าสุกแล้วนะครับเอามีด ทิ่มดูนะครับ ก็จะสุกแล้วก็เอาขึ้นเลยนะครับตักขึ้นนะครับจานนี้ก็ให้เพื่อนบ้านนะครับส่วนจานนี้ของผมเองนะครับผม นี่ครับให้เพื่อนบ้านนะครับจานนี้ ครับเมื่อจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วอร่อยมากๆเลยนะครับ เรียกว่าหนังไก่หรือว่าเนื้อไก่ก็เคี้ยวแบบละลายในปากเลยนะครับเพื่อนๆครับน่าทานมากเลยครับก็แนะนำนะครับสูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับของต้อม ชาแนล ห้าสามนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับ